หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ร่วมทริปกับน้องกิฟจังสุดสวย ในแมตช์ปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ TOKEN Travel Thailand จัดให้ เพียงบอกดูมาจากช่อง Sir-Oh รับโปรเดือดมา 4 จ่าย 3 หรือมาแพ็คคู่ก็รับส่วนลดทันทีรวมกันถึง 40,000 บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป หรือแอดไลน์แค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกมาเยือนถิ่นกูดิสันพาร์คของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก่อนจะเสมอกันไปแบบไร้สกอร์0-0 แบ่งกันไปทีมละ 1 แต้ม วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้กัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเว็บไซต์ที่มาแรงและใหม่ที่สุดในตอนนี้ กับระบบ auto แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกวันหากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เยอร์เกน คล็อปยังคงวางหมากมาระบบการเล่นแบบ 4-3-3 ตามถนัดเหมือนเดิม โดยผู้รักษาประตูยังคงเป็นอลิสัน เบเกอร์ นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับ 4 คนเลือกใช้โจโกเมส จับคู่กับเวอร์กิลฟานไดค์เหมือนเดิม ขนาบข้างด้วยทางคอสตาซิมิคาร์ทางฝั่งซ้ายที่เบียดแอนดรูโรเบอร์สันไปเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ส่วนทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยังคงประจำการในตำแหน่งแบ็คขวาตามปกติ แผงมิดฟิลด์เลือกใช้ฟาบินโยลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ คอยตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์ขณะที่ฟาบิโอ คาวาโยดาวรุ่งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกิน ได้ลงสนามเป็นตัวจริงทำเกมร่วมกับฮาวิเอนเลีย สามประสานแนวรุกก็น่าสนใจทีเดียวเมื่อได้ดาวิน นูนเยสพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวจริงได้อีกครั้งทำให้โรเบโต เฟอร์เมโนที่กรำศึกหนักมาในช่วงหลังหลุดไปเป็นเพียงตัวสำรองโดยมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์และหลุยส์ ดีอาซคอยปั่นป่วนที่บริเวณริมเส้น โอกาสทองของเอเวอร์ตันมาในนาทีที่ 8 เมื่อลูกจ่ายบอลเร็วของเอนเลียตถูกทอมเดวิสปั๊มเอาไว้ได้ และมาเข้าทางดัมไรเกรก่อนจะไหลเข้าช่องสุดสวยให้เนอัลโมเปรที่พยายามจะกึ่งยิงกึ่งผ่านไปหน้าปากประตู แต่ก็ไม่มีใครที่เข้าชาร์จถึงเรียกความเสียวได้ก่อน ต่อมานาทีที่ 15 ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเกือบจะทำประตูได้บ้าง จากการวางบอลยาวของอาโนที่ทิ้งขึ้นหน้ามาดีอาสเข้าถึงบอลก่อนจอร์แดนพิกฟอร์ดและพยายามจะมงชิงความได้เปรียบ แต่ก็แรงเกินไปออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย อีกนาทีให้หลังต้องชมความขยันของอาโนที่ตามไปเก็บบอลที่กำลังจะออกเส้นหลังอยู่แล้ว ก่อนจะตวัดไปที่เสาสองมีนูนเยสที่โถมเข้ามาโขกแต่ก็หลุดกรอบออกไปเพียงนิดเดียว อย่างไรก็ตามในนาทีที่ 23 ของการแข่งขัน ก็กลายมาเป็นเอเวอร์ตันที่ได้ลุ้นเมื่อมาได้ลูกเตะมุม และบอลสกัดมาเข้าทางปืนของแอนโทนี กอร์ดอน ได้ใส่สวนแบบเข้าไปเต็มๆ โชคยังดีที่ไปตรงทางอลิสันแต่ครุบเอาไว้ได้ ตามมาอีก 3 นาทีลิเวอร์พูลมาได้ลูกฟรีคิก และก็เป็นซิมิคาร์ที่รับหน้าที่เปิดบอลเข้ามา ไปฉลับทางกอร์ดอนนิดหนึ่งทำให้ดีอาร์สที่พยายามจะเข้าไปยิงทำได้ไม่ถนัดนักชวดโอกาสไป ทว่านาทีที่ 32 โอกาสที่ดีที่สุดของเจ้าบ้านก็มาถึง เมื่อบอลชุลมุนอยู่หน้ากรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่โกเมสจะสกัดบอลไม่ดี เหมือนไปตั้งให้กับทางโมเป ทางฟานไดพยายามจะเข้ามาช่วย แต่ก็ยังไปเข้าทางเดวิส ได้จิ้มไปชนคานแบบเต็มๆ บอลกระดอนออกไป เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 40 ของการแข่งขัน กลายมาเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ลุ้นบ้าง จากจังหวะการเปิดของซาร่าทางฝั่งขวาที่โยนข้ามฟากไปให้กับนูนเยสที่เสาไกลได้ขึ้นโหม่งอีกครั้ง แต่ก็ยังข้ามคานออกไปนิดเดียว อีก 3 นาทีต่อมาลิเวอร์พูลโหมบุกเป็นพายุ เริ่มจากทางโกเมสที่วางบอลยาวขึ้นหน้ามา นูนเยสได้พักอกและวอลเล่แบบใบไม้ร่วงไม่จับบอล พิกฟอร์ดปัดเอาไว้ได้ด้วยปลายมือเพียงนิดเดียวทำให้บอลพุ่งชนคานไปอย่างจัง ก่อนที่จะเป็นจังหวะต่อเนื่องกันดีอาร์สเก็บบอลได้ก่อนที่จะเลี้ยงตัดเข้าในและพยายามจะยิงโค้งๆหวังให้เสียบเสาขวามือ แต่บอลเจ้ากรรมก็พุ่งแม่นชนเสาเสียอีก เรียกได้ว่าขาดโชคไปถึง2จังหวะซ้อนๆนั่นทำให้จบครึ่งเวลาแรกทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่0-0 เมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลัง ครอปได้เปลี่ยนตัวเร็วทันทีมาส่งโรแบร์โต เฟอร์เมโนลงมาเล่นแทนฟาบิโอ คาร์วัลโยที่ดูเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรก เริ่มครึ่งหลังมาได้แค่ 2 นาทีลิเวอร์พูลก็ทักทายก่อนทันทีเมื่อซิมิคาร์จ่ายบอลขึ้นหน้าให้ดีอาร์สใช้ความเร็วควบขึ้นหน้ามาก่อนจะตวัดบอลให้นูนเยสได้ยิงแต่บอลกลับแป๊กๆกลับมาหาดีอาร์สที่เส้นหลังทำให้ถูกจับเป็นลูกล้ำหน้า ในอีก 2 นาทีให้หลังทีมเยือนเล่นแบบกระฉับกระเฉงเหลือเกินเมื่อซิมิคาร์เปิดบอลจากทางกราบซ้ายออกไปขวาให้เอลเลียตจ่ายกลับมาก่อนจะเป็นซิมิคาร์ที่พยายามจะยิงมุมแคบแต่บอลโค้งและโด่งอย่างไม่ได้ นาทีที่ 50 เอเวอร์ตันมาได้ลุ้นบ้างจากการขึ้นเกมของเกรย์ทางฝั่งขวาไหลมาให้กับอีโวบี้เล่นบอลเร็วให้กับโมเปยกบอลและตวัดยิงทันทีทั้งที่ยังหันหลังให้ประตูไม่เข้ากรอบ ต่อมาอีก 3 นาทียังคงเป็นโอกาสของลิเวอร์พูลอีกครั้งเมื่อซาร่าขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาแนวรับของเอเวอร์ตันสกัดบอลกันไม่ดีมาเข้าทางนูนเยสที่พยายามจะยิงสวนทันทีวอลเล่แบบไม่จับแต่บอลก็ไปตรงตัวจอร์แดนพิกฟอร์ด นาทีที่ 63 เอเวอร์ตันทำเกมกันได้สวย วางบอลยาวมาถึงกอร์ดอน หลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษ ก่อนจะไหลให้กับนาธานเพเตอร์สันที่เติมขึ้นมาดีเสียเหลือเกิน ได้ยิงไปติดบล็อกของทางฟานได ทว่าอีกนาทีต่อมาลิเวอร์พูลก็เกือบจะได้ประตูขึ้นนำจากลูกยิงของเฟอร์เมโนที่บอลจะพุ่งเสียบเสาไกลอยู่แล้ว แต่ก็ต้องชมจอร์แดนพิกฟอร์ดที่โชว์ซูเปอร์เซฟเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด จังหวะต่อเนื่องกันลิเวอร์พูลมาได้ลูกเตะมุมก่อนจะเปิดบอลเข้ากลางมา และเป็นเฟอร์เมโนที่โดดเด่นเหลือเกินโฉบเข้ามาโขกเต็มๆหวังจะแสกหน้าพิกฟอร์ดแต่ก็ยังเอาชนะไม่ได้ อย่างไรก็ตามโอกาสเป็นของลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องเมื่อคราวนี้นูนเยสโขกบอลตั้งมาให้กับทางฟาบินโยที่เติมขึ้นมายิงบอลกระดอนพื้นแต่พิกฟอร์ดก็ยังป้องกันเอาไว้ได้อีก ในนาทีที่ 65 เกมสวนกลับของทางเอเวอร์ตันเกือบจะแผลงฤทธิ์มาหลุดขึ้นหน้ามาถึง 5 คน และเป็นโมเปได้ดวลกับอาริซอนบ้าง แต่ก็ต้องชมนายด่านชาวบราซิเลียนที่โชว์ซูเปอร์เซฟเอาไว้ได้เหมือนกัน ทว่าอีก 3 นาทีต่อมาเจ้าบ้านก็ส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้ก่อนเมื่อโมเปได้กึ่งยิงกึ่งผ่านตรงกรอบ6หลาทางด้านซ้าย มิลเนอร์พยายามจะเข้ามาสกัดแต่ก็ไม่ทันบอลไปถึงคอนอโคอาดีได้จิ้มเข้าประตูโล่งๆไปแต่ VAR เช็คจังหวะนี้อีกครั้งเป็นลูกล้ำหน้า นาทีที่ 84 เอเวอร์ตันเกือบจะได้ประตูอีกครั้งเมื่อตัวสำรองอย่างดไวท์แม็กนิวลองยิงไกลดูบ้างบอลฉลับฟานไดและมิลเนอร์เข้ากรอบน่ากลัวทีเดียวแต่ก็เป็นอาริซอนที่ยังพุ่งปัดทิ้งออกไปได้ อีก 2 นาทีให้หลังกลายเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ลุ้นบ้างบอลเริ่มจากทางฟาร่าตักไซก้อยสั้นๆมาให้เฟอร์เมโนได้ยิงเร็วในกรอบเขตโทษแต่พิกฟอร์ดก็ยังซูเปอร์เซฟเอาไว้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมเสมอกันไปแบบไร้สกอร์0-0 แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ